ทดสอบ1 2สวัสดีครับ ทดสอบ1 2
สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับแล้วก็นิสิตลูกๆนักศึกษาทุกคนครับ มื้อนี้นะครับทางสัตวศาสตร์มหาลัยกาฬสินธุ์ของเรานะครับ คือมื้อนี้นะครับเราสิได้มาเฮ็ดแล็บนะครับ ลูกๆทุกคนเนี่ยครับเพิ่นลงแล็บปฏิบัติการการตรวจท้องนะครับ ผสมงัวไปแล้วครับพี่น้อง ท้องหรือบ่ท้อง มันต้องมีการตรวจการเช็คเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันท้องเราก็สิได้ดูแลต่อไป แต่ถ้าบ่ท้อง มันมีปัญหา 1. ผสมบ่ติด 2. มดลูกอักเสบ 3. มีปัญหาเรื่องระบบสืบพันธุ์บ่ว่าจะเป็นถุงน้ำในรังไข่หรือว่าเป็นซีสต์เนื้อเราก็จะรู้จักครับ เพราะว่าเราเฮ็ดแล็บด้วยเครื่องอัลตราซาวด์ครับพี่น้อง ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าเป็นที่นิยมนะครับ ในวงการเลี้ยงงัวในประเทศไทยนะครับ เพราะว่ามันเห็นด้วยตานะครับ เห็นทั้งหมอ เห็นทั้งเจ้าของงัวครับพี่น้อง ลูกๆนักศึกษานี่คือกำลังต่อไปนะครับ ที่เขาเรียนรู้เขาฝึกปฏิบัติแล้ว เขาสิได้ไปรับใช้พ่อแม่พี่น้องนะครับ อยู่ทางบ้านนะครับ มหาลัยกาฬสินธุ์สอนให้ตรวจท้องด้วยมือเป็น ถ้าเกิดว่าเราใช้เครื่องอัลตราซาวด์นะครับซาวเบิ่ง เราจะเห็นทั้งขนาด เห็นทั้งความผิดปกติ เห็นหนองนะครับ แล้วก็เห็นพวกซีสต์เห็นพวกสิ่งต่างๆ ครับพี่น้องก็ขอติดตามนะครับ ผสมพันธุ์2 เดือนแล้ว
เมื่อไรมันวะ3ตัวเนาะเพิ่งผสมนะครับ ผ่านไปเมื่อกี้นะครับ ก็ สิได้ตรวจท้องครับ ว่า สีท้องหรือบ่ท้องนะครับ ผม3ตัวที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับ ผม เอารุ่นครับ อันนี้งัว อาจารย์ใหญ่ครับ ของสาขา2ตัวนี่ปล่อยบ่ ปล่อยเขาหมูบ่เพิ่ม อาจารย์เลี้ยวปล่อยออกไป อ่ะปล่อยออกมาเร็วมันสิตื่น เปิดประตูให้มันนะ เอาไปลูกไป
พอประมาณนี้โอเคครับ ตัวนั้นไม่ใส่ครับเพราะว่าตัวนั้นต้องเอาโปรบนะครับใส่ที่ช่องกลาง เพราะอะไรครับเพราะว่าแอลกอฮอล์นะครับหรือว่าพวกเจล หล่อลื่นนะครับมันจะเป็นสื่อประสาน ของ ตัวอัลตราซาวด์นะครับแล้วก็จะไป ส่งถึงอวัยวะเป้าหมายนะครับ มัดอยู่2ชั้นคือช็อตแรก
อันนี้ประยุกต์ใส่แบบใส่ได้ในภาคสนามเลยเนาะอาจารย์ริวเนาะ ใช้ถุงมือนะครับถุงมือผสมเทียมเนาะ
และเปาะที่2แล้วก็ มัดด้วยไว้กับปมแรก แล้วก็เจลหล่อลื่นใส่นิดนึง โอเคแต่ว่าถุงมือที่เราจะใช้ล้วงนะครับต้อง เป็นถุงมือที่ กลับด้าน ไม่งั้นตะเข็บใช่ไหมครับจะทำให้บาดได้ น้ำมันพืช เล็กน้อย พอ
ไข่อยู่ไหนอ่ะ
ใส่อีก
พี่อาไข่อยู่ไหนอ่ะ มีน้ำมันพืชแล้วไข่เจียวเอ้าเหรอ
กดปุ่มสตาร์ทให้อาจารย์
เฮ้ยเดี๋ยวระวังนะมันแลนเด้อ
กดปุ่มนี้ กดเข้าไป ให้ไฟติดว่ากดแค่นิดนึง ไฟติดยังติดแล้ว ถ้าติดแล้วก็รอให้เครื่อง
โอ้
calibrate นะครับเราก็ไปล้วงมูลรอเลยไปกัน จับหาง ต้องล้วงมูลออกให้หมดนะครับ เดี๋ยวจะรบกวนการทำงานของอัลตราซาวด์นะครับ
แบงค์บอกว่าแค่สะพายเครื่องอัลตราซาวด์ก็ ดูโปรแล้วเนาะดูเท่แล้วเนาะ
เออสุดยอดครับ
สื่อมาสะพายเลย
ครับผมว่าซื้อมา ขี่เล่นอ้อมบ้านนะครับ
มาขี่เหรียญออมบาทเล่นวะ
ครับมาพายเล่นอ้อมบ้านนะครับ
โอ
เดี๋ยวอาจารย์ให้ยืมก็ได้ลูก
้
ครับผม
นะครับ
เดี๋ยวมีแซวเดี๋ยวมีแซว
เคยมีปัญหาเรื่องระบบสืบพันธุ์คือ1ปีไม่กลับสัตว์เลยนะครับ เสร็จแล้วอาจารย์ก็ได้อัลตราซาวด์ไปนะครับ รักษาซีดน้ำนะครับโดยการใช้ receptor นะครับและการ ใช้โปรแกรมฮอร์โมนนะครับในการรักษาการเหนี่ยวนำ ท้องหรือไม่มาลุ้นกันนะครับ
โอ้อาจารย์อยู่ล้วงลึกมาก
อ่างของซ้ายลุย
ช่วงรับปริญญามีบัณฑิตตั้งครรภ์มารับเยอะมากเลยอาจารย์ริว
ครับผม
ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายครับ
อื
บัณฑิตตั้งครรภ์ครับ
อาจารย์ก็ตั้ง
มันอ้วนขึ้นไหม <laughs> จำลูกศิษย์บ่ได้
นั่นแหละอาจารย์ก็ตั้งกันมา
ผู้ชายกับอันคือกันมั้งครับ
แม่น
ผู้ชายกับพี่
นั่นเห็นไหมมีคนเจอแล้วโอ้ยนั่นเดี๋ยว
ผู้ใด คุณหมอเดือนบ่
เจอแล้ว
โอ้คุณหมอเดือนคือ สุดๆแท้คุณหมอเดือนเห็นไหม
ประมวลผลออกแล้วนี่ครับผม ปรบมือหน่อยติดแล้วนะครับติดแล้วติดแล้วนี่คือเป็นในส่วนหัวนะครับ
เอาเดี๋ยวให้เด็กๆดูก่อนเดี๋ยวจะได้แผนกล้อง
เห็นไหมครับในส่วนหัวนะครับส่วนหัวครับผม
แผนดิวชี้นิดนึงไหม
ครับส่วนหัวครับ ส่วนของสีขาวคือเป็นส่วนของกระดูกนะครับเพราะว่ากระดูกนั้นจะมีลักษณะเป็นสีขาวเนื่องจากว่าอัลตราซาวด์ไม่สามารถผ่านไปกระดูกได้นะครับอาจารย์ก็จะลากให้ลูกๆดูนะครับนี่เห็นไหมครับตัวนะครับเห็นตัวไหม กระดูกชัดชัดบ่นี่เห็นไหมครับดิ้นไหม
ครับผม
ดิ้นไหมครับ
ยังครับอาจารย์
มันดิ่งลงลึกไปแล้วครับเหมาะสำหรับการดูเพศเมื่ออายุครรภ์3 เดือนนะครับ นี่ดิ้นแล้วนี่
เครื่องอัลตราซาวด์เนี่ยเราสามารถตรวจได้ตอนไหนหลังจากผสมถ้าจะเอาแบบชัวร์
นะครับเอาแบบชัวร์ๆเราสามารถตรวจได้หลังการผสมเทียม45 วัน
45 วันเดือนครึ่งนะลูกนะ
เดือนครึ่งนะครับถ้า2 เดือนนะครับก็จะชัดเจนนะครับเนื่องจากว่าตัวอ่อนอยู่ในระยะที่พอเหมาะ3 เดือนชัดเจนนะครับเห็นกระดูกเห็นโครงสร้างที่ชัดทีนี้นะครับเราก็จะดูนะครับบริเวณมดลูกนะครับถ้าสีดำตรงนี้นะครับน้ำคร่ำสีดำ ไม่มีน้ำวนไม่มีน้ำหนองไหลวนมากแสดงว่ามดลูกสะอาด แต่นี่ลูกสีดำนี่สีดำสะอาดนี่คือน้ำคร่ำแต่ถ้ามีหนองไหลอยู่ตลอดเวลาแสดงว่ามดลูกอักเสบ
ถึงแม้ว่ามันจะติด แต่มันก็มีโอกาสมีหนองบางตัวก็
มีครับเราก็จะได้บอกเกษตรกรได้นะครับแต่ว่าก็ไม่ว่ากันนะครับเพราะว่าเครื่องอัลตราซาวด์บางเครื่องมันจะชัดแต่ว่าบางเครื่องไม่ชัดดูได้แต่ว่าท้องหรือไม่ท้องนะครับท้องหรือไม่มาลุ้นกัน
เอาเลยครับลูกเอาเลยตัวที่2ครับ
ท้องบ่ดิ กระดูกชัดเจนปรบมือ ตัวนี้นะครับก็จะมีลักษณะ
หัว
เดี๋ยวหน้าตาเจอาเหมือนเป็นคนมีความรักเนาะผมว่านะ
แม่เลยครับ
อาจารย์ครับประกอบของผู้นี้
ข้างใช่ใช่ข้างๆกันก็มันแผ่รัศมีไปหากันด้วยนะ แปลกมากนะ
เป็นอย่างนั้นเหรอครับอาจารย์
ท่านเบิ่งคือโทษน้ำแน่ครับคือโทษก็มีความรัก
โอ้คือโทษมันบ่
แม่นครับ
รักครั้งเดียวครับ
รักครั้ง
โอ้ยฮะบอก
เอากล้องให้มูเนี่ย เอาเอลบันนี้ลูก
คุณหมอมือไม้คุณหมอมือไม้ครับ
แน่แน่
มันเว้าใส่กล้องอาจารย์ได้เบิ้งหน้าตาเบิ้ง ลบแล้วมึงลบมึงลบมึงลบ
ขยับให้มูนะลูกขยับให้มู
อันนั้นมันโมเมนต์แค้น
อย่างงอโผบนะอย่างงอโผบ ตึงไว้ลูกตึงไว้ตึงไว้เอาไปตึงไว้ power ขึ้น ใช้ง่ายเพราะเครื่อง
อาจารย์เลียวผมถามวิชาการหนึ่งข้อหน่อย
ครับ
ถ้าไอ้จิ๋มลายๆแบบนี้มีปัญหาอะไรไหมครับ
ไม่มีปัญหานะครับ คือ
ในวัวใช่ไหม
ถ้าในโคนมนะครับ จะเป็นลักษณะที่บ่งบอกถึงว่าเป็นสายเลือดฮอลสไตน์ฟรีเชียน
อ่าฮะ โอ้เป็นทางการนี่เหลียจะเลี้ยวไปได้เสย <laughs> บ่ได้ตรง
แต่ถ้าเป็นโคอเมริกันบราห์มันสีแดงนะครับ เป็นแบบนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับเป็นลักษณะด้อย
อ๋อด้อยนั่นบ่โอ้
ครับวิชาการนะครับวิชาการ
วิชาการอีกแล้วเราไปได้เสย <laughs> แล้วถ้าในคนล่ะ
ฮะ
ในคนล่ะ
อ้าว
ไอ
<laughs>
เอาอย่ามาอย่างนี้นะครับไม่พูดดีกว่านะครับ
ไม่ได้ครับอาจารย์ไม่ได้ออกอากาศไม่ได้
บอกออกเลยออกเลย
ม่อนตอบคำถามอาจารย์
<laughs>
ครับผม
เอาว่ายัง
ฮะ
ถามว่ายังครับ
จิมไล่เป็นยังไง เป็นลักษณะแบบไหน
ผมโนคอมเมนต์ได้ครับ
เอออ่ะให้เด็กๆลุ้นกันแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยดูพร้อมกันครับ
ถ้ากรณีที่มีท้องปีกจะขยายข้างใดข้างหนึ่งหมอตองจึงเอาโปรบอัลตราซาวด์ไปแปะไว้ที่
อยู่ฝั่งซ้าย อันอยู่ฝั่งซ้าย เนี่ย
ข้างที่มันขยายมาดูครับมาดูตัวอ่อน
อ่ะขออนุญาตดูก่อนแป๊บนึงก่อน
อันนี้อยู่ฝั่งซ้ายครับ
คร
อาจารย์ริวัท้องไหมตัวนี้
บ ท้องครับ
อาจารย์
พอพัน
โอ้โหท้องแล้วท้องแล้วท้องแล้ว
ผมมีพอพัน
แต่ผู้ใดเป็นพอพัน
สองตัวเลยครับพ่อ
ที่มันขยุบขยุบอยู่ในบ่ออาจารย์ริว
ครับ
มัน
หัวใจมันเต้นหัวใจเต้น
ก็เรียวไทม์เลยเนาะมันเห็นชัดเลยอ่ะเด็กๆเข้ามาดูอาจารย์ให้
เข้ามาดูได้ลูกเข้ามาดูได้แล้ว
คนแห้งเบื้องหลายกับประสบการณ์กับว่ากับศีรษะสมไปครับลูกเข้าไปเบื้องลูกเข้าไปเบื้องจอแล้ว
อันนี้ก็ทุ่งน้ำนะยังไงตัวนี้ยังไง
เด็กๆกำลังมวนครับผม
นี่ตัว
มื้อนี้ครับ แลบแบบง่ายๆครับแต่ว่าสำคัญหลายครับในโคเนื้อโคนมครับ
นั่นเห็น
ครับผมพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้คือลูกๆนักศึกษานะครับของสัตวศาสตร์มหาลัยกาฬสินธุ์เพิ่นลงมือเฮ็ดเองครับเพราะว่าอาจารย์ได้สอนหลักการสอนวิธีการไปแล้วนะครับ
โอ้นี่
ส่วนการตรวจท้องคือกันครับเมื่อกี้อาจารย์ก็แค่เป็นผู้นำทางนะครับเป็นผู้สอนแต่ว่าที่นี่นักศึกษาทุกคนนะครับ สามารถ เฮ็ดเองปฏิบัติเองนะครับบ่ว่าจะเป็นการตรวจท้องโดยมือนะครับซึ่งใช้ประสาทสัมผัสนะครับ5 นิ้วเขานี่แหละครับพี่น้อง ล่วงเบิงขนาดของปีกมดลูกแต่ละข้าง ถ้ามันขนาดใหญ่กว่ากันกับเห็นโตอ่อนดิ้นเห็นเส้นเลือดเต้นก็แสดงว่ามันท้อง แต่เครื่องอัลตราซาวด์ครับพี่น้อง เอาเข้าไปซาวเบิงครับเห็นเบิดครับเห็นทั้งกระดูก เห็นทั้ง เม็ดกระดุมนะครับเห็นบักไข่สาเห็นเส้นเลือดนะครับเห็นหัวใจ ถ้า3 เดือนนะครับเห็นเพศพร้อมพ่อแม่พี่น้องถ้าสนใจนะครับมีลูกๆนักศึกษาที่จบปวชนะครับหรือจบม.6 ส่งมาเรียนกับเฮาครับที่สัตวศาสตร์มหาลัยกาฬสินธุ์ครับผมยินดีนะครับที่จะสอน ฝึกให้เป็นบัณฑิตนักปฏิบัตินะครับเพื่อ ไปใช้กับกิจการทางบ้านหรือว่าเอาไปรับใช้สังคมท้องถิ่นต่อไปครับพี่น้องครับ
โอ้นี่ทายยากตัวเนี้ย <laughs> ทายยากเลย
ดูเลยดูเลยแบงค์ดูเลยลูก
<laughs>
ผมหลัง
โคนทองเลย
<laughs>